สวัสดีครับผม Hackpacker นะครับ ใครบ้างครับที่คิดคล้ายๆกับผม ผมเคยคิดนะฮะว่าการที่คนมาทำคลิปมาทำวิดีโออะไรแบบนี้มันไม่เห็นจะมีอะไรยากเลยนะครับ ก็แค่บางคนแค่พูดพูดพูดอยู่หน้ากล้อง แล้วแค่เอา มือถือเอากล้องมาอัด แล้วก็โพสต์ลงโซเชียลแค่นั้นเองไม่เห็นจะมีอะไรยากเลย ตัดต่อนิดหน่อย ถ้าคุณคิดแบบนั้นนะครับ ผมขอบอกเลยว่าคิดผิดถนัดเลยนะฮะ ใครก็ตามที่เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านนี้นะครับ ผมต้องบอกว่ายุคนี้เป็นยุคของการทำวิดีโอ เป็นยุคของการสร้างตัวตน เป็นยุคของการขายของออนไลน์ ใครก็ตามนะครับที่เขาเข้ามาทำตรงนี้ต้องบอกว่ามันไม่ใช่งานง่ายนะครับ หลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายเหมือนผม ผมก็คิดมาก่อนครับว่ามันคงง่ายน่าดู คือที่ผมบอกว่ามันไม่ง่ายเนี่ย เรียกว่าคุณต้องผ่านอะไรมาเยอะพอสมควรเลยแหละ และมันไม่มีอะไรการันตีว่าคุณจะประสบความสำเร็จ นอกจากความสม่ำเสมอของคุณนะฮะ ผมเนี่ยฮะจำได้เลยตอนที่ทำคลิปแรกนะครับ เมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้ว อัดคลิปแรกเลย คุณเชื่อไหมฮะ คนที่ไม่เห็นด้วยกับผมเนี่ย เยอะมากนะครับ เยอะมากที่ไม่เห็นด้วย งงว่าเฮ้ย แฮกมึงมาทำอะไรวะ เฮ้ย มึงมาอัดคลิปพูดอะไรของมึงวะ ไร้สาระ ไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไรเลย คือตรงนี้มันยังไม่เจ็บปวด เท่ากับคนที่ไม่เห็นด้วยเนี่ย เป็นพ่อของตัวเองนะครับ คือมันไม่ใช่ความผิดเพราะว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่ของผมหรือของเราหลายๆคนเนี่ยนะครับ เขาไม่ได้อยู่ในยุคเดียวกับเรา ในยุคของเขาเนี่ย การที่จะต้องมาออกหน้ากล้อง มามีช่องของตัวเองนะครับ มาพูดให้คนอื่นฟัง หรือมาทำอะไรก็ตามที่เป็นการ อยู่ในกล้องอยู่ในจออะไรแบบนี้ มันไม่มี สมัยก่อนมันเป็นหน้าที่ของดาราผู้ประกาศข่าวอะไรพวกนี้นะครับ แต่ตอนนี้ยุคนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ทุกคนสามารถมีช่องทางของตัวเอง มีสื่อเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้น ไม่ว่าใครก็ทำได้ แต่มันไม่ได้แปลว่าทุกคนจะเข้าใจ พ่อผมในครั้งแรกนะครับ โทรศัพท์มาหาแม่ผมเลยว่า ดูลูกสิ ตอนนี้ลูกเป็นอะไรไปแล้วอะ พูดอะไรก็ไม่รู้ ทำอะไรก็ไม่รู้ อยู่ดีก็มาอัดคลิป พูดอะไรไปเรื่อยเปื่อย คือ ตอนแรกเนี่ย ผมก็รู้สึกแบบว่า งงนะครับว่าเฮ้ย พ่อเราเองก็ไม่เข้าใจเราเหรอว่าเราทำอะไรนะฮะ มิหนำซ้ำนะครับ เพื่อนผมหลายๆคนเขาก็ ไม่ถึงขั้นว่าไม่สนับสนุนนะ แต่เขาก็งงอะว่าเฮ้ยแฮกมึงมาทำอะไรวะ แล้วมึง มาพูดอะไรเนี่ย มาทำอะไรคืออะไรของมึงไม่เข้าใจ ทำไมต้องมาพูดด้วย คือจะบอกว่าบางครั้งนะครับ สิ่งที่คุณจะทำเนี่ย ถ้าคุณตั้งใจแน่วแน่ที่จะทำมันจริงๆอะ มันไม่จำเป็นต้องมีคนเข้าใจนะ ให้คุณเข้าใจว่าคุณกำลังทำอะไรก็พอ ฉะนั้นนะครับใครที่ยังไม่เอาตัวเข้ามาอยู่ในออนไลน์เนี่ย ต้องเรียกว่า คุณต้องรีบแล้วนะครับ คุณต้องรีบเอาตัวมาจับจองพื้นที่ในออนไลน์ เพราะว่ามันเป็นที่ที่เดียวที่ทำให้คุณมีสื่อเป็นของตัวเอง แล้วสิ่งนี้มันจะสร้างอะไรหลายๆอย่างและจะมีสิ่งดีๆตามเข้ามา ซึ่งผมเนี่ยต้องบอกว่า ตั้งแต่ทำมาเนี่ย ผมก็ยังไม่ได้สม่ำเสมอมากนะครับแต่ทำมาก็ในเพจก็มีผู้ติดตาม100กว่าคนนะครับใน YouTube ก็ตอนนี้ก็4คนส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพื่อนๆฝูงๆกันเป็นคนรู้จักกันเนี่ยนะครับก็ อยู่ในขั้นของการลงมือทำ ผมเชื่อว่านะครับสักวันเนี่ย เราก็จะเจอจุดที่มันเป็นตัวของเราถ้าเรา ลองทำดูแล้วสุดท้ายแล้วมันไม่ใช่ เราก็อย่าไปฝืน ถูกไหมครับแต่ขอให้ลองทำอะไรก่อนใครที่ คิดนะฮะอยากจะทำอะไรขอให้ลองทำมันก่อน ถ้าไม่ใช่ก็อย่าไปฝืนแค่นั้นเอง แต่ไม่ใช่ว่ายังไม่ทันลองทำอะไรเลยแค่เสียงคนอื่นมาตัดสินคุณ คุณก็ท้อถอยไปซะแล้วคุณก็ถอยหลังซะแล้ว ไม่ว่าคุณจะ ประกอบอาชีพอะไรก็ตามนะครับคุณจะค้าขายคุณจะเป็นพนักงานบริษัทคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจเองอะไรแบบนี้ ไม่ว่าใครก็ตามยุคนี้เขาเอาตัวเองมาอยู่ในออนไลน์กันหมดแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับ Facebook เปิดเพจก็ฟรี YouTube นะครับเปิดช่องก็ฟรี YouTube เนี่ยใช้แค่อีเมลนะครับอีเมล Gmail ในการสมัครเรียกว่าคุณสมัคร Gmail เข้าไปเนี่ยคุณสามารถมีช่องของคุณได้ถึง500ช่อง นะครับ แล้วก็ใครที่คิดนะครับว่าการเข้ามาทำ ออนไลน์เข้ามา ทำคลิปวิดีโอทำยูทูบเบอร์ทำ Facebook อะไรพวกนี้นะครับคิดว่าแค่ อัดกล้องแล้วพูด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 ตัดต่อนิดหน่อยแล้วโพสต์ลง คุณคิดผิดถนัดนะครับ มันยังมีหลังบ้านที่เราจะต้องทำความเข้าใจมี แต่ละแพลตฟอร์มนะครับมันจะไม่เหมือนกันมี ระบบอัลกอริทึมของมันนะครับมี โอ้โหเทคนิค นานับประการเลยนะครับอย่าง Facebook ก็ทั้งการยิง ad เอยนะครับ การทำคอนเทนต์ให้มีคุณภาพ นะครับอย่าง YouTube อย่างเงี้ยก็ต้องดู หลังบ้านนะครับดาวน์โหลด YouTube Studio มานะครับดู อัตราการเข้าชมดูความเคลื่อนไหวดูโอ้โหหลายอย่างคือพอมาศึกษาแล้วนะครับผมบอกเลยว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะแต่มันก็ไม่ได้ยากเกินไปในการที่เราจะเรียนรู้นะครับดังนั้นนะฮะใครที่กำลังคิดจะเริ่มยังไงก็เริ่มทันไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่นะครับจะ ทำธุรกิจอะไรก็ตาม ลองเข้ามาอยู่ในออนไลน์ดูนะครับ ลองมาเริ่มลองมาทำดูเหมือนผมนะครับผมเนี่ยทำมาได้ประมาณ2ปีนะครับโดยประมาณ2ปีแต่ก็ยังไม่ค่อยไปถึงไหนเพราะผมไม่ได้ลงมาเต็มตัว ผมฟัง คุณครูแม่อายนะครับพูดเกี่ยวกับเรื่องของการที่เราจะทำให้ประสบความสำเร็จนะครับ คือ การที่เราจะทำให้มันประสบความสำเร็จได้นะครับเราต้องทำมันอย่างเหมือนงานประจำหมายความว่างานประจำคุณทำงาน8ชั่วโมง การทำวิดีโอการทำ YouTube อะไรพวกนี้คุณก็ต้องใช้เวลากับมันเผลอๆบวก OT เข้าไปอีกนะครับ8ชั่วโมงอาจจะบวก OT ตัดต่ออะไรเข้าไปอีกแล้วคุณต้องใช้ความคิดในการคิดคอนเทนต์นะครับไม่ใช่ไปลอกคอนเทนต์คนอื่นมา อะไรแบบนี้นะครับคือต้องบอกว่ามันต้องใช้ skill ค่อนข้างเยอะแต่ skill ก็คือทักษะ ทักษะก็แปลว่าเรียนรู้ได้นะครับ ดังนั้นนะครับมันก็ไม่ยากเกินไปสำหรับ ใครที่อยากจะลงมือ ทำตรงนี้และอยากจะลองเข้ามาทำดูนะครับอย่างผมเนี่ยผมก็ลองเข้ามาทำดู ถ้าเกิดมันไม่ใช่ตัวตนจริงๆเราก็อย่าไปฝืน ใครจะรู้นะครับถ้าทำแล้ววันหนึ่งประสบความสำเร็จขึ้นมาใช่ไหม ผมไปดูนะครับหลายๆช่องที่เขามีผู้ติดตามเป็นแสนๆซับเนี่ย ผมไล่ย้อนไปดูคลิปแรกๆของเขานะครับ เชื่อไหมฮะเขานั่งพูดในห้องนอนตัวเอง เขา ไปถ่ายในสวนสาธารณะที่เป็น สวนสาธารณะทั่วไปเลยนะครับไปถ่ายในห้าง คือตอนยุคนี้มันทำอะไรก็ได้ครับแต่ว่า จุดเริ่มต้นของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่าทุกคนเริ่มจากเล็กๆเสมอนะครับ เริ่มจากเล็กๆเสมอ แต่ขอให้มันได้เริ่มต้นเมื่อมีก้าวแรกแล้วมันต้องมีก้าวต่อไป ตรงนี้แหละครับที่ผมอยากจะบอกอย่างผมเนี่ยอย่างที่เล่าค้างไว้นะครับว่าพ่อเนี่ยไม่ได้เห็นด้วยเลยในการกระทำของผม ว่ามาทำอะไร อยู่ดีๆก็มีอาชีพอยู่แล้วนี่แล้วมาทำอะไร มาพูดอะไรในวิดีโออะไรแบบนี้นะครับคือ เราก็ต้องทำใจให้เข้มแข็งนะว่าบางจุดอ่ะมันไม่ได้แปลว่าทุกคนจะเข้าใจเรา ขอให้เราเข้าใจตัวเองแล้วก็มุ่งมั่นทำมันต่อไป ผมขอเป็นกำลังใจให้ครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปของผมนะครับผมมี ผู้ติดตามน้อยมากนะครับ คืออยากให้ขอให้เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับสำหรับใครที่ ดูใน Facebook นะครับขอให้กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใครที่ดูใน YouTube นะครับขอให้ช่วยกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งให้ผมด้วย แล้วพบกันครับผมจะ หาคอนเทนต์ดีๆมาให้ทุกท่านได้ชมกันสวัสดีครับ